สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่างกับการอ่านไพ่ในวันนี้ วันนี้เราจะมาเปิดดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคม 2567 นี้นะ มาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะในเดือนตุลาคม เป็นการอ่านโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร คนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มาเริ่มกันเลยนะ ชาววันจันทร์ในเดือนตุลาคม คุณ อาจจะมี บางคนบางท่านนะ ไม่ทุกคน อาจจะต้องมีทางเลือกทางตัดสินใจหรือมีรัก ต้องให้เลือกอะ จะอยู่หรือไปดีก็เป็นได้อะจะเอาคนเก่าหรือคนใหม่ดีอะ จะมาคืนดีจะเอาดีไม่เอาดีอะไรประมาณนั้นนะ จะต้องเลือกหรือไม่ก็บางคนบางท่านถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ มีคนมาสนใจแล้วก็ มีคนมาสนใจคุณมารักมาชอบพอคุณ อาจจะมีมากกว่าหนึ่ง หรือว่าคนเดียวก็เป็นได้แต่คุณก็ต้องเลือกไง จะ สนใจคบหาดูใจกันไปไหมอะไรแบบนี้มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรนี้เกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนะ ใช่จริงๆด้วยบางคนก็ คุณก็คิดว่าในเดือนตุลาคมคุณต้องมีการตัดสินใจแล้วนะ มันมีออกมาสถานะบางคนเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์หรือนี่แหละ บางคนก็ผ่านชีวิต ความรักแย่ๆมาเนาะ อาจมีการเลิกรากันเนาะ ก็เหมือนจะต้องมีการตัดสินใจปล่อยผ่านอดีตอะไรที่เลวร้ายกับคน คนนั้นไปแล้วก็ เลือกชีวิตใหม่ ให้กับตัวคุณเองนะกับคนใหม่อะไรแบบนี้มันมีหลายๆเนาะ หลายๆคนโสดก็อาจจะอยู่โสดมานานไม่อยากมีใครนะแต่พอมีเข้ามา เหมือนแบบว่า คุณก็บางคนบางท่านอาจอยากจะเริ่มกับ คนใหม่ๆก็เป็นได้นะคุณอยู่ในสถานะใดล่ะ หน้าที่การงานก็ต้อง เคยทำยังไงก็ไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆกับเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะคุณก็ มีความตั้งอกตั้งใจกับในหน้าที่ของคุณนะเนาะ <coughs> แล้วก็ ถ้าใครเคยมีคู่อริหรือว่าคนที่ไม่ดีอะไรกับคุณที่ผ่านมานะ ในเดือนตุลาคมเขาจะ ถอยห่างจากคุณเขาจะยอมแพ้คุณไป เขาจะไม่สู้รบปรบมือกับคุณเพราะ เนี่ยเหมือนคุณ เป็นผู้รับชัยชนะนะ หรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันไม่เคยยุติธรรมกับคุณน่ะ คุณจะ เป็นผู้ที่ถือดาบ ถือชัยชนะ เขาคนนั้นหรือบุคคลนั้นหรือคนพวกนั้นคนกลุ่มนั้นเขาจะพ่ายแพ้ไปเองนะจะยอมแพ้ไปเอง ถ้าเกี่ยวกับเรื่องคดีความผู้อ่านบอกไปหรือยังก็คุณ มีโอกาสจะได้รับชัยชนะ นะ การตัดสิน ก็ถ้าคุณอยู่ในสถานะไหนนะใครก็ล้มคุณไม่ได้นะในเดือนตุลาคมไม่ว่าคุณจะอยู่ ในความเป็นตัวของตัวคุณหรือว่าในเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะ คุณอยู่ในระดับไหนคุณอยู่ในจุดไหนคุณเป็นตัวของคุณเองใครก็ มาล้มคุณไม่ได้ นะ คุณจะยืนหนึ่งคุณจะนั่งบัลลังก์เลย นะ อาจจะมีคน เข้ามาแบบว่า ชักชวนไปทำอะไรบางอย่างหรือว่าคุณจะมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆที่จะนำพาคุณ สร้าง คือคุณอาจจะมีรายได้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมแต่บางคนก็อาจจะมีแบบว่า ใครมายื่นข้อเสนออะไรให้คุณหรือว่าคุณ มองหาโอกาสมีหนทางที่แบบว่าจะทำรายได้เสริมอะไรแบบนี้ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการลงทุนก็อาจจะเป็นการลงทุนเล็กๆน้อยๆไม่มากนะแต่ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะทำงานเสริมก็มีโอกาสนะ เนี่ยความสำเร็จ อะไรก็ชนะในเดือนตุลาคมศัตรูพ่ายแพ้ จะทำอะไรก็ดีในเดือนตุลาคมนี้นะ เนี่ยถ้าเกิดมองไว้แล้วนะโอกาสที่ จะสร้างเงิน นะ มองไว้แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสดีเลยนะถ้าจะได้เริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้นะ โอ้โหการเงินมาชาววันอาทิตย์ก็ออกมาเนี่ย ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น นะ ก็อาจจะบอกได้ว่าบางคนก็อาจจะมีโชคในด้านการเงิน นะจะไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่บางคนก็เกี่ยวกับด้าน สายงานของคุณหน้าที่การงานของคุณหรือว่าโชคลาภ มองว่าไม่เล็กนะบางคนก็มีโอกาส ถูกหวยรวยเบอร์นะ ไม่เล็กแล้วก็ แต่ใช่ว่าทุกคนจะถูกกันนะ อาจจะมา จากช่องทางอื่นก็ได้นะ มันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งในด้านการเงินนะก็บอกไว้อย่างนี้ในเดือนตุลาคมนะ โอ้ยถ้วยมาอีกแล้ว ก็บอกไว้เลยเกี่ยวกับความรักอย่างที่ผู้อ่านเอ่ยไปต้นๆคุณอยู่ในสถานะไหนล่ะ ถ้าคนโสดหรือว่าคนที่ผ่านการเลิกรามาแล้วเนี่ยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะดีเลิศประเสริฐศรีนะ ดีเลิศประเสริฐศรี ตัดสินใจปล่อยผ่านอดีตหรือว่า เลือกใครอะไรแบบนี้ คุณรู้อยู่แก่ใจนะมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ไปสุดท้าย โอ้ย คุณต้องใช้เวลากับอยู่กับตัวเองให้มากๆในเดือนตุลาคมใช่มันเกี่ยวในเรื่องหน้าที่การงานอะไรมันก็ต้องใช้ความคิดแต่ว่า พยายามอยู่กับตัวเองเวลา ทำงานแล้วเลิกงานแล้วก็ใช้เวลานั่งคิดทบทวนนะ อะไรที่ผ่านมา สำหรับใครที่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่รู้คุณอยู่ ในสถานการณ์ใดเนาะอย่างที่อ่านเอ่ยไปทั้งหมดนี่แหละคุณอาจจะต้องใช้เวลาคิดทบทวนนิ่งไว้ให้เยอะ นะเราจะเกิดแสงสว่าง นะ คุณจะคิดถูกคุณจะเลือกถูกคุณจะเลือกทางเดินถูก นะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ละความรักเอ่ยความสัมพันธ์เอ่ยหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ โอเคก็มีประมาณนี้ชาว วันจันทร์ในเดือนตุลาคม 2567 นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆประการ บุญรักษาทุกๆท่านเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ